ครับ สวัสดีครับ บ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอน Thailand มาแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คอยู่ที่ หาดนาจอมเทียนนะครับ มาครับวันนี้บ่าวแจ็คปามา โอ้โหโอ้โห งามน่าฮักน่าจังน่าหยิกแก้มขนาดเลยอ่ะ นี่จอดตรงนี้ก่อน จอดตรงนี้ก่อน ตรงนี้งาม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คบ่ได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะบ่ได้พาไปกางเต็นท์นะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คขับรถเล่นนะครับขับรถเล่นนาจอมเทียนนี่แหละครับวันช่วงนี้บ่อยากจะไปไกลนะครับและยิ่งมันไปเจอประสบปัญหาด้วยเนาะปัญหา อะไรโรคภัยอะไรอย่างเนี้ยกันครับท่านผู้ชมก็เลยพยายาม save ตัวเก่าด้วยเนาะดูแลตัวเก่าเนาะห่างจากผู้คนไกลๆสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็เลยมาใช้เวลาอยู่ตรงหาดนาจอมเทียนนะครับมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยบรรยากาศตอนนี้จัดงามนะครับพระอาทิตย์มันก็กำลังจะตกลงน้ำทะเลแหมแล้วอะครับ งามเนาะ ไหนๆบ่าวแจ็คมาถึงทะเลแล้วเนาะลงไปตรงชายหาดซะเลยลงไปเดินเล่นข้างล่างซะเลย <laughs> ครับช่วงนี้นะครับน้ำทะเลกับชายหาดอะสุดยอดเลยนะครับ เนี่ยครับเหมาะเนาะตรงเนี้ยจุดตรงนี้นะบ่าวแจ็คชอบมานั่งบ่อยนั่ง มาชมบรรยากาศจุดตรงเนี้ยบ่อยๆครับท่านผู้ชม ครับและช่วงตรงชายหาดที่บ่าวแจ็คเดินเล่นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นชายหาดที่ว่าโอเคเลยนะครับมันอยู่ช่วงใกล้ๆทางสุดทางอะครับสุดทาง หาดนาจอมเทียนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันกว้างงามด้วยนะครับมันสามารถเดินยาวแล้วก็เดินเพลินเลยนะครับเก็บบรรยากาศตรงนี้ได้งามเลยนะครับท่านผู้ชม คันเดียวคนเดียวก็เที่ยวได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเนี่ยกับบรรยากาศแบบอี้นะโอ้โห มันแบบว่ามาอยู่ได้ยาวเลยนั่งได้ยาวเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าได้เจอบรรยากาศแบบอี้นะครับ สวยๆงามๆเนาะธรรมชาตินี่นะมันสร้างสรรค์ให้ได้ดูเพลินๆนะครับท่านผู้ชม เป็นสมัยก่อนนะครับเมื่อก่อนสมัยบ่าวแจ็คยังละอ่อนละอ่อนอยู่อะมาคนเดียวนี่นะกลัวกลัวกลัวขนาดนะแต่เดี๋ยวนี้นะมาคนเดียวได้สบายเลยนะครับมันอิสระดีครับจะได้มันมาแล้วนะมันก็มีความสุขอะครับท่านผู้ชม เฮามานั่งเพลินๆเนาะ มันอุ่นอกอุ่นใจอะครับมีความสุขอะครับ ปะเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปอีกจุดหนึ่งนะครับของชายหาดนาจอมเทียนนะครับไปข้างในข้างในนู้นเนาะช่วงกลางๆเนาะครับท่านผู้ชมตามบ่าวแจ็คมาเนี่ยครับ ซ้อนท้ายบ่าวแจ็คมานี่แหละ <laughs> วันนี้ครับแบบชิลๆนะครับบ่ต้องรีบเร่งบ่ต้อง บ่มีเป้าหมายนะครับขับไปเรื่อยๆเนาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆขับรถแอวไปเรื่อยๆเอียกะแวะเป็นจุดๆไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็อยู่โซนๆกลางๆของจอมเทียนแล้วนะครับท่านผู้ชมตรงเนี้ย มันอย่างมางามแตะงามว่าบรรยากาศตรงนี้นะ ดูดิ โอ้โห น้ำทะเลก็น่าเล่นนะครับท่านผู้ชมน้ำมันแบบขุ่นนะครับน้ำมันก็ใสอยู่นะครับใสน่าเล่นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ดูชายหาดดิสะอาดสะอ้านนะตรงเนี้ย ไปเดินเล่นชายหาดต่อดีกว่าเนาะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะ ลับขอบฟ้าไปแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วิวก็งามงามงามแต๊ๆครับ ขนาดบ่าวแจ็คนะครับ กลายเป็นคนชลบุรีคนพัทยาไปแล้วเนาะ กับบรรยากาศทะเลนี้นะถึงบ่เบื่อนะครับมาเห็นทีไรทีไรนะครับมันก็ฟินตลอดเลยนะครับน้ำทะเลนี่นะครับท่านผู้ชมมันช่างมีเสน่ห์ขนาดเลยนะครับ ถึงบ่เบื่อนะครับมาแอ่วทะเลครับ คันนี้ ไอ้ดำของบ่าวแจ็คนะครับ พาแอ่วพาตะลอนเนาะเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเจ้าดำของบ่าวแจ็คครับป้าขับรถต่อขับรถต่อ ไปต่อนะครับดูบรรยากาศตอนนี้เปิ้นเปิดไฟเปิดอะไร แสงสีแล้วเนาะแต่ตรงนี้นะเดือนนี้เดือนมีนาเนาะก็เปิ้นยังระมัดระวังเฝ้าระวังอยู่นะครับท่านผู้ชมก็คอยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ระวังดูแลความสะอาดด้วยนะครับเชื้อโรคอะไรประมาณเนี่ยครับ ครับต่อครับต่อ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ๊คจะบ่จอดแล้วนะครับ จะพาท่านผู้ชมขับดูบรรยากาศสองข้างทางของเมืองพัทยาเนาะ ชายหาดนาจอมเทียน เนี่ย ตามบ่าวแจ๊คมานะครับ ตอนนี้บ่าวแจ๊คกำลังจะขับรถมุ่งหน้าไปตรงพัทยา ถนนเทพประสิทธิ์อะครับ คือจะขับรถปิ๊กบ้านนี่แหละครับ อู้ง่ายๆครับท่านผู้ชม ก็เก็บบรรยากาศ เก็บคลิป เก็บรูปมาหื้อท่านผู้ชมได้ดูตวยอะครับ จะได้บ่ต้องเสียเวลาเนาะครับ สำหรับท่านผู้ชมตี้เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอน Thailand ใหม่ๆเนี่ยนะครับ จะไปดีลืมกดติดตามบ่าวแจ๊คด้วยนะครับ เพื่อที่จะแจ๊คจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆเก่าๆนะครับ ท่านผู้ชมเก่าๆที่คอยติดตามบ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอนมาโดยตลอดนะครับ คอยหื้อกำลังใจบ่าวแจ๊คได้ขยันทำคลิปใหม่ๆมาหื้อดูเรื่อยๆเนาะครับ ขอบคุณนักๆนะครับ ไปนั่งรถบ่าวแจ๊คต่อแหม พาไปแหมครับ พาไปดูเรื่อยๆนะครับ คลิปยังบ่จบเตื้อเนอะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตี้บ่าวแจ๊คขับรถมานี่นะครับท่านผู้ชม เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์ครับ บอกหื้อฟังบ่ดายนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยเยอะสักเต้าใดนะครับท่านผู้ชม กับบรรยากาศชายหาดนาจอมเทียนนะครับ Jomtien พัทยาบีช ครับ ตอนนี้บ่าวแจ๊คก็กำลังขับมอเตอร์ไซค์ออกจากชายหาดแล้วนะครับท่านผู้ชม เลี้ยวขวาเนี่ยครับ เพื่อที่จะไปถนนเทพประสิทธิ์นะครับ สิ้นสุดครับ ชายหาดตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ดูบรรยากาศบ้านเมืองของเมืองพัทยานะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ เดือนมีนานี่นะครับ ถนนเมืองพัทยาแถวชายหาด แถวนาจอมเทียนนี่นะครับ เปิ้นก็กำลังซ่อมแซมกั๋นนะครับ กำลังทำถนนใหม่เยอะหลายจุดเลยนะครับท่านผู้ชม มาอาจจะบ่ค่อยสะดวกสักเต้าใดนะครับท่านผู้ชม ขับรถขับลาก็หื้อระวังกั๋นดีๆนะครับ สำหรับคนตี้ยังบ่ค่อยรู้หนทางในเมืองพัทยานี่ก็ขับช้าๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าท่านผู้ชมขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวบนเขา สทร. 5 นะครับ แล้วก็สามารถมุ่งหน้าไปพัทยาใต้ได้นะครับ แต่บ่าวแจ็คบ่ได้ไปตรงนะครับ บ่าวแจ็คจะเลี้ยวขวาข้างหน้านี้เองครับ เพื่อที่จะไปถนนเทพประสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คก็จะปิ๊กบ้านนะครับ จะกลับบ้านนะครับ ใช้ถนนสายตรงนี้เป็นทางลัดนะครับ มันใกล้กว่าครับ <laughs> ถ้าไปตรงพัทยาใต้ตรงนู้นน้ำรถมันเยอะอะครับ แล้วก็ถนนเปิ้นทำเยอะด้วย ขี้เกียจไปวุ่นวะวุ่นวายตังปู๊นนะครับ แจ็คก็เลยเลี้ยวขวาตรงนี้ดีกว่าเนาะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาติ เข้ามาเตือนบ่าวแจ็คได้เลยนะครับ เข้ามาพูดเล่น เข้ามาแซวเล่นบ่าวแจ็คได้เลยนะครับ บ่าวแจ็คอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถ้าหากบ่าวแจ็คตอบช้านะครับ แต่พยายามอะครับ พยายามจะตอบทุกๆคนเลยนะครับ อาจจะช้านิดหน่อยบ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณนักๆนะครับ สำหรับการติดตามช่องบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนนะครับ เฮงๆรวยๆกันเนอะครับ